คุณผู้ชมคะ ถ้าพูดถึงสมุนไพรที่ขาดไม่ได้ในครัวไทย ตั้งแต่ต้มยำ ยันเครื่องหอมสปา คุณนึกถึงอะไรคะ ต้องเป็นตะไคร้แน่นอน พืชตระกูลหญ้าธรรมดาธรรมดาที่ซ่อนกลิ่นหอมสดชื่นของมะนาวไว้เต็มเปี่ยม และมีพลังขับไล่ยุง แก้ท้องอืด แถมยังเป็นวัตถุดิบทำเงินระดับโลก วันนี้เราจะมาเจาะลึกความลับของสารสำคัญอย่างซิตรัลที่ทำให้ตะไคร้กลายเป็นมากกว่าแค่เครื่องปรุงรส จะเป็นทั้งยารักษาโรค และพืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้มหาศาล ตามมาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ World Ingredient Library Channel ที่จะพาคุณไปเปิดคลังวัตถุดิบชั้นเลิศรอบโลก และเจาะลึกเรื่องราวที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังอาหารที่คุณกิน เป้าหมายของเราคือการทำให้คุณมองวัตถุดิบทุกชนิดด้วยสายตาใหม่ๆ อย่างเช่น ตะไคร้ พืชที่ดูแสนจะธรรมดา แต่คุณค่าไม่ธรรมดาเลยค่ะ เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับสมุนไพรกลิ่นหอมชนิดนี้ให้ลึกถึงแก่นเลย เชื่อไหมคะ ว่าตะไคร้ที่เราใช้กันอยู่ในทุกครัวเรือน มีต้นกำเนิดที่กว้างไกลกว่าที่คิด บ้านเกิดเอเชียใต้ ตะไคร้หรือซิมโบโพกอนซิตราตัส มีถิ่นกำเนิดดั้งเดิมอยู่ในแถบเอเชียใต้ เช่น อินเดีย ศรีลังกา อินโดนีเซีย และประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทย การเดินทางของความหอม ตะไคร้เป็นที่รู้จักและถูกใช้ในทางการแพทย์แผนโบราณของอินเดีย อายุรเวท มานานนับพันปี ก่อนจะแพร่หลายไปยังภูมิภาคอื่นๆทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นแอฟริกา อเมริกาใต้ และหมู่เกาะในทะเลแคริบเบียน ความหลากหลายในไทย ในบ้านเราตะไคร้ที่นิยมปลูกหลักๆ คือ ตะไคร้กอ หรือตะไคร้แกงที่เราใช้ทำอาหารนี่แหละค่ะแต่ยังมีญาติญาติที่สำคัญอย่างตะไคร้หอมที่มีชื่อเสียงด้านการไล่ยุงอีกด้วย ตะไคร้เป็นพืชเศรษฐกิจเงินล้านที่หลายคนมองข้ามไปค่ะ ความต้องการของตลาดโลก ตะไคร้ไทยเป็นที่ต้องการของตลาดโลกอย่างมาก ไม่ใช่แค่ในรูปของวัตถุดิบสด แต่เป็นน้ำมันหอมระเหยตะไคร้ Lemongrass Essential Oil อุตสาหกรรมสปาและเครื่องหอม น้ำมันตะไคร้เป็นส่วนประกอบสำคัญในอุตสาหกรรมเครื่องสำอาง สปา อโรมาเทอราพี และน้ำหอม เนื่องจากมีกลิ่นหอมสดชื่น ช่วยผ่อนคลาย และยังเป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตยากันยุงธรรมชาติ ซึ่งมีมูลค่าทางการตลาดสูงมาก มูลค่าเพิ่มจากการแปรรูป เกษตรกรไทยหลายพื้นที่เริ่มเห็นโอกาสในการแปรรูปตะไคร้ เช่น การทำตะไคร้อบแห้งสำหรับชงเป็นชาสมุนไพร หรือการทำเครื่องแกงสำเร็จรูปที่มีตะไคร้เป็นหัวใจสำคัญ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิต แทนการขายเป็นตะไคร้สดอย่างเดียว กลิ่นหอมและพลังของตะไคร้มาจากสารสำคัญที่ชื่อว่าซิตรัลค่ะ ซิตรัลนี่คือสารประกอบหลักในน้ำมันหอมระเหยของตะไคร้ ซึ่งเป็นส่วนผสมของเจอราเนียลและเนรัล เป็นตัวที่ให้กลิ่นคล้ายมะนาวอย่างชัดเจน และเป็นกุญแจสำคัญในการออกฤทธิ์ทางยาหลายอย่าง พลังต้านเชื้อโรค สารซิตรัลมีฤทธิ์ที่โดดเด่นในการต้านเชื้อราและแบคทีเรีย โดยเฉพาะเชื้อที่ก่อให้เกิดโรคผิวหนังอย่างกลากเกลื้อน ทำให้ตะไคร้เป็นสมุนไพรฆ่าเชื้อชั้นดี คุณค่าทางโภชนาการ ตะไคร้ยังมีวิตามินและแร่ธาตุที่สำคัญต่อร่างกาย เช่น วิตามิน เอ ที่ช่วยบำรุงสายตา และธาตุเหล็กที่ช่วยในการสร้างเม็ดเลือด ซึ่งเป็นคุณค่าที่เรามักมองข้ามไปค่ะ การใช้ตะไคร้ในครัวไม่ใช่แค่ทุบๆ แล้วใส่หม้อต้มยำนะคะ มีเทคนิคที่ทำให้กลิ่นหอมออกได้เต็มที่ค่ะ หนึ่ง การทุบ smashing versus การซอย slicing สำหรับเมนูต้มๆ อย่างต้มยำ ต้มข่า ให้ใช้ส่วนโคนต้นทุบให้แตกพอประมาณ เพื่อให้กลิ่นและน้ำมันหอมระเหยออกมา แต่ถ้าเป็นเมนูยำหรือน้ำพริก ควรซอยบางเฉียบ เพื่อให้กลิ่นง่ายและกลิ่นหอมกระจายอย่างสม่ำเสมอ สอง การดับกลิ่นคาว ตะไคร้คือพระเอกในการดับกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์และอาหารทะเล โดยเฉพาะการหมักปลาหรือไก่ ควรใช้ส่วนที่ติดกับเหง้า ซึ่งมีน้ำมันหอมระเหยสูง สับให้ละเอียดผสมกับขมิ้นและกระเทียม สาม ตะไคร้ใบเตย เทคนิคในการทำเครื่องดื่มสมุนไพรคือ ควรนำตะไคร้ที่ทุบแล้วไปต้มพร้อมใบเตย จะช่วยเสริมกลิ่นหอมให้มีความนุ่มนวลและดื่มง่ายขึ้นอย่างมากค่ะ ตะไคร้ไม่ได้มีแค่ในครัว แต่ยังอยู่รอบตัวเราในหลายรูปแบบค่ะ ยากันยุงธรรมชาติ เราคุ้นเคยกับตะไคร้หอมในรูปแบบสเปรย์ไล่ยุงหรือเทียนหอม ซึ่งเป็นวิธีธรรมชาติที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพสูง เครื่องหอมปรับอากาศ น้ำมันหอมระเหยตะไคร้ถูกนำมาใช้ในเครื่องพ่นไอน้ำหรือ diffuser เพื่อปรับอากาศในบ้านหรือใช้ในออฟฟิศ เพราะกลิ่นของมันช่วยลดความเครียดและเพิ่มสมาธิได้ด้วยค่ะ ลูกประคบสมุนไพร ตะไคร้ถูกนำไปใช้เป็นส่วนประกอบสำคัญในลูกประคบ เพราะมีฤทธิ์ในการบรรเทาอาการปวดเมื่อย และอาการฟกช้ำตามกล้ามเนื้อ ให้ความรู้สึกผ่อนคลายและอบอุ่นอย่างเป็นธรรมชาติ มาดูกันว่า ตะไคร้มีคุณและโทษต่อสุขภาพอย่างไรบ้างนะคะ สรรพคุณหลัก ช่วยขับลมในกระเพาะอาหารและลำไส้ ลดอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ จุกเสียด แน่นท้อง และมีฤทธิ์ขับเหงื่อและขับปัสสาวะ ช่วยให้ร่างกายขับของเสีย บำรุงธาตุไฟ ตามตำราแพทย์แผนไทย ตะไคร้เป็นยาบำรุงธาตุไฟให้เจริญ ทำให้ระบบเผาผลาญและการย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น ข้อควรระวังสำคัญค่ะ สตรีมีครรภ์ควรหลีกเลี่ยงการใช้ตะไคร้ในปริมาณมาก หรือการใช้ในทางสมุนไพร เนื่องจากยังขาดงานวิจัยยืนยันความปลอดภัยที่เพียงพอค่ะ ผู้ป่วยโรคไต ควรระมัดระวังการดื่มน้ำตะไคร้ในปริมาณมาก เพราะตะไคร้มีฤทธิ์ขับปัสสาวะสูง อาจส่งผลต่อการทำงานของไตได้ หากมีโรคประจำตัว ควรปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอค่ะ มาถึงช่วงที่สำคัญที่สุดค่ะ ข้อมูลเชิงลึกที่ทำให้ตะไคร้คือสุดยอดวัตถุดิบ การต้านมะเร็งลำไส้ใหญ่ งานวิจัยสมัยใหม่พบว่าสารสกัดจากตะไคร้มีส่วนช่วยในการป้องกันโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ โดยมีคุณสมบัติในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งบางชนิด ซึ่งนี่คือคุณสมบัติที่ทรงพลังมาก ตะไคร้ต้น ญาติหลับบนญาติดอน นอกจากตะไคร้แกงแล้ว ยังมีตะไคร้ต้น หรือตะไคร้ภูเขาที่มีกลิ่นหอมคล้ายตะไคร้ผสมมะนาว น้ำมันหอมระเหยจากตะไคร้ต้น ถูกนำไปพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ รักษาสิวและขจัดรังแค เนื่องจากมีฤทธิ์ต้านเชื้อจุลินทรีย์ได้อย่างดีเยี่ยม สารช่วยลดไขมันในเลือด มีการศึกษาพบว่าการบริโภคตะไคร้อาจช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและลดไขมันในเลือดได้ ซึ่งเป็นผลมาจากสารต้านอนุมูลอิสระและไฟเบอร์ โดยเฉพาะแอลฟาเทอร์พินอลที่มีส่วนช่วยในการลดความดันโลหิตได้ด้วย ทำให้ตะไคร้เป็นสมุนไพรที่ครบเครื่องมากจริงๆค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวของตะไคร้พืชตระกูลหญ้าที่ซ่อนความลับและคุณค่าไว้มากมายเกินกว่าที่เราจะจินตนาการถึง เราได้เห็นแล้วนะคะว่า วัตถุดิบง่ายๆ ใกล้ตัวก็สามารถเป็นได้ทั้งยารักษาโรค เครื่องหอมบำบัด และพืชเศรษฐกิจที่น่าทึ่ง มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้เราได้ค้นหาและนำเสนอเรื่องราวสุดว้าวของวัตถุดิบอื่น ๆ ทั่วโลกอีกต่อไป อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน World Ingredient Library นะคะ และอย่าลืมนะคะ คอมเมนต์บอกเราหน่อยว่า เมนูโปรดของคุณที่ใช้ตะไคร้คือเมนูอะไร หรือคุณเคยใช้ตะไคร้ในรูปแบบสมุนไพร หรือสปาแล้วได้ผลอย่างไรบ้าง เราอยากจะอ่านทุกความคิดเห็นและประสบการณ์ของคุณค่ะ ที่สำคัญที่สุดคือการกดติดตามช่อง World Ingredient Library และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดการเดินทางครั้งต่อไปของเรา ในการเปิดคลังความลับของวัตถุดิบชั้นเลิศอื่น ๆ ที่รอการค้นพบค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมเปิดคลังวัตถุดิบไปพร้อมกับเรานะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ